ตั้งแต่ติดตามเพจของท่านมาเห็นกล่าวถึง2เรื่องเป็นหลัก คือการกล่าวในเรื่องของการเจริญสติและการเจริญสมาธิ เพราะเหตุใดเห็นประโยชน์อย่างไรถึงกล่าวสรรเสริญเฉพาะ2กรณีนี้ พระศาสดาท่านทรงเห็นประโยชน์จากการเข้าถึงพระนิพพาน เห็นประโยชน์เห็นสาระของชีวิตมนุษย์ที่พึงจะพิชิต ถึงฝั่งแห่งความเป็นมนุษย์สูงสุดถึงเป้าหมายแห่งความเป็นมนุษย์สูงสุดคือพระนิพพาน เมื่อพระองค์ทรงไปเจอพระนิพพานพระองค์จึงทรงเน้นย้ำและกล่าวสอนเพื่อให้ทุกคนมุ่งตรงสู่ เป้าหมายดังกล่าวคือพระนิพพาน การได้เห็นพระนิพพานก็ย่อมเห็นสาระของพระนิพพานเห็นสาระของชีวิตเห็นทิศทางแห่งการดำเนิน ที่จะเป็นไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นพระศาสดาจึงเน้นย้ำเพื่อจะกล่าวให้บุคคลทั้งหลายเข้าถึงความเป็นอย่างนั้น ในกรณีดังกล่าวก็ไม่ต่างอะไรกัน ผมได้ไปเจอกับธรรมชาติแห่งความดับทุกข์บางประการทุกข์ที่มันหายไปบางประการบางโอกาส บางวาระที่มันหลุดหายไปไปเจอกับธรรมชาติแห่งความไม่มีทุกข์ ไปเจอธรรมชาติแห่งการปลดปล่อยทุกข์เป็นการสลัดทุกข์สลัดคืนมันเจอธรรมชาติชนิดนี้มาจากเหตุสองกรณี คือสร้างเหตุเพียงแค่เจริญสติสมาธิจริงๆมันสร้างแค่สองเรื่องแต่มันเป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์ได้การออกจากทุกข์ได้ด้วยกรณีใดที่ผมไปประสบมาด้วยตัวเองผมก็จะมอบสิ่งนั้นหยิบสิ่งนั้นมาบอกมากล่าว เพราะพระศาสดาท่านเจอพระนิพพานท่านจึงนำพระนิพพานมาบอกกล่าว ผมเจอธรรมชาติแห่งความดับทุกข์บางประการผมจึงหยิบธรรมชาติแห่งการดับทุกข์บางประการมาบอกท่านมาเป็นสักขีพยานมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นกำลังใจ เพื่อจะบอกได้ว่าธรรมชาติแห่งความเป็นอย่างนี้มีอยู่พระศาสดาที่ท่านเข้าถึงธรรมชาติความดับทุกข์ท่านเอาความดับทุกข์มากล่าว ท่านเอาพระนิพพานที่พระองค์ทรงเห็นแล้วมากล่าวผมไปเจอเพียงเศษเสี้ยวผมจึงนำมากล่าวต่อ ธรรมชาติแห่งเศษเสี้ยวที่ผมเจอมามันมีคุณอลังการถึงอยากจะ พยายามกล่าวในเรื่องประมาณนี้ เป็นสิ่งที่ผมเข้าไปพบไปเจอในเหตุธรรมชาติแห่งความเป็นอย่างนี้ แค่ปรารภในเรื่องของการเจริญสติการเจริญสมาธิและมันได้มาซึ่งรางวัลธรรมชาติ แต่ถ้ามันไม่ได้มาซึ่งรางวัลธรรมชาติผมก็ไม่สามารถนำมาบอกได้เพราะธรรมชาติแห่งความเป็นความมีที่ผมไปเจอ มันเป็นธรรมชาติแห่งความไม่มีไม่เป็นจึงนำสิ่งนี้มาบอกกับท่าน มันเป็นโดยความไม่มีไม่เป็นในกลไกของธรรมชาติ ในกลไกแห่งการสลัดคืน มันมีธรรมชาติแห่งความเป็นอย่างนี้จากการสั่งสมเหตุ ทุกอย่างเป็นไปเพื่อการสั่งสมเหตุและเป็นไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นจึงพยายามที่จะบอกท่านทั้งหลายว่าธรรมชาติแห่งความเป็นอย่างนี้คือการสั่งสมเหตุด้วยการเจริญสติการสั่งสมเหตุด้วยการเจริญสมาธิมันจะมีโอกาสเป็นไปเพื่อการเข้าถึงพระนิพพานได้ สั่งสมเหตุแค่2เรื่องมันเป็นธรรมชาติธรรมดาที่พาไปชนกับพระนิพพานดีไม่ดีก็เป็นเหตุให้พระนิพพานมุ่งตรงมาชนกับท่านเอง เป็นการพาให้ไปเดินชนกับพระนิพพานและพระนิพพานมาชนกับเราเองมันเป็นเหตุธรรมชาติธรรมดามันเป็นเหตุธรรมชาติธรรมดาที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ และมันก็เป็นความง่ายที่ไม่ต้องไปยุ่งยากไปหยิบหลายอินทรีย์ไปหยิบอุปกรณ์หลายชนิดมาทำกรรมฐานทุกชนิดที่ท่านสามารถทำได้ก็ทำไป แต่ในกรณีของผมมันเป็นความง่ายที่ไปเจอด้วยเรื่องประมาณนี้ กรรมฐานทุกชนิดอาจจะทำไปได้ตามเหตุและมันก็จะมีโอกาสพบไปตามเหตุ แต่ถ้าเมื่อใดที่ท่านเจริญสติเจริญสมาธิเป็นหลัก ท่านก็จะมีโอกาสเจอตามความเป็นจริงว่า กรรมฐานทุกชนิด หลักของกรรมฐานอยู่ที่การเจริญสติการเจริญสมาธิ ถ้าเจอ2เรื่องนี้ทุกอย่างก็จะเป็นไปเพื่อความเป็นหลัก แก่นของกรรมฐานอาจจะพอสรุปได้ง่ายๆว่ามันคือการเจริญสติ การเจริญสมาธิถ้ามาเจอ2อย่างนี้ได้เราก็ไม่ต่างอะไรกับการเจอแก่นแห่งกรรมฐานเมื่อเรามาเจอในเรื่องนี้แก่นกรรมฐานจะพาให้เราไปเจอแก่นศาสนา ความเป็นแก่นของศาสนาจะปรากฏได้โดยอาศัยรากฐานแห่งการเจริญสติการเจริญสมาธิเพราะนี่คือแก่นของกรรมฐานที่กำลังจะเป็นไปเพื่อความเป็นอย่างนั้น ถ้าท่านมาเจอแก่นของกรรมฐานท่านก็จะมีโอกาสเจอแก่นของศาสนามันก็แค่นั้นเองการเจริญซึ่งกรรมฐานชนิดอื่นมันก็เป็นไปเพื่อการเข้าถึงได้เหมือนกัน แต่คุณาลังการทางจิตมันเกิดต่างกันในกรณีที่ผมเน้นย้ำไปที่การเจริญสติการเจริญสมาธิเป็นหลัก มันจะพาให้เกิดประโยชน์นานาประการแม้ในเบื้องต้นในกรณีที่ท่านไปมีโอกาสเข้าไปถึงธรรม ไปมีโอกาสเกิดธรรมจักษุมันจะมีคุณาลังการทางจิตเกิดขึ้นบางประการที่มันต่างไปจากกรณีกรรมฐานอื่น 1. ท่านจะไม่ต้องสงสัยในกรณีที่ท่านพยายามถามผมว่าคุณไปเรียนจากสำนักไหนมาไปอ่านหนังสือเล่มไหนมาไปเป็นศิษย์ของอาจารย์ไหนมาทำไมถึงได้กล่าวธรรมประมาณนี้ประมาณนี้โดยเนื้อแท้แห่งความเป็นจริงแล้วผมจบแค่ม.6 การศึกษาชนิดที่สูงขึ้นผมก็ไปวางมันไว้ ในกรณีที่ไปศึกษาต่อที่รามคำแหงเห็นว่าเป็นธรรมชาติธรรมดาที่ไม่จำเป็นจะต้องไปตามศึกษามัน จึงวางมันไว้และกรรมฐานชนิดอื่นผมก็ไม่ได้ไปสร้างเยอะผมไปศึกษาแค่เรื่องของการเจริญสติการเจริญสมาธิไม่ได้ไปหาเจ้าสำนักใดเลยศึกษาจากข้อวัดปฏิบัติอันเป็นบทกรรมฐานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หยิบทุกกรรมฐานที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในกรรมฐาน40ทำทุกเรื่องที่มีที่เป็นนั่นแหละ และในที่สุดมันก็ออกผลมาเป็นธรรมชาติแห่งความเป็นอย่างนี้ จึงจะนำมาบอกให้ท่านทราบตามความเป็นจริงว่า ถ้าใช้กรณีของกรรมฐานที่มีเหตุแห่งการเจริญสติการเจริญสมาธิ สองเรื่องนี้มันจะพาให้ท่านไปเจอกับธรรมชาติแห่งการสิ้นความลังเลสงสัยชนิดที่มันโปร่งโล่งเบาสบายและมันก็มีตาพิเศษเกิดขึ้น มันจะมีโอกาสเห็นธรรมชาติแห่งปฏิจจสมุปบาทตามความเป็นจริงในเรื่องของ ภพชาติอันเป็นโอปปาติกสัตว์ การมีโอกาสบรรลุชนิดอื่นถึงธรรมชนิดอื่นมีธรรมจักษุชนิดอื่นจากการถึงธรรมชนิดต่างๆจากกรรมฐานต่างๆมันเป็นไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็มีปัญญาพอประมาณ แต่ถ้ามีการเจริญสติและการเจริญสมาธิเป็นบาทฐานมันจะพาให้ท่านไปเจอคุณาลังการแห่งจิตอย่างยิ่ง จิตมันจะเปิดพลึบขึ้นมาแล้วมันจะมีโอกาสเห็นเรื่องภพชาติที่อยู่ในหัวอยู่ในจิต จะเห็นกระบวนการการเกิดขึ้นของจิตที่เป็นภพเป็นชาติอยู่ที่นี่ ใครจะดำริคิดอะไรที่ไหนยังไงในขณะที่มานั่งต่อหน้าท่านท่านจะมีโอกาสเห็นตามความจริงว่าเขากำลังเป็นสิ่งนี้ ถ้าเขาโมโหเขากำลังเป็นสัตว์นรก ถ้าเขากำลังโลภเขากำลังเป็นเปรต ถ้าเขากำลังพยายามที่จะทำอะไรด้วยความลุ่มหลงเขาจะมีโอกาสเป็นสัตว์เดรัจฉาน และถ้าเขามีโอกาสอยู่ในกรรมฐานที่ใดชนิดหนึ่งมีสมาธิอยู่ในขั้นใดขั้นหนึ่งมันจะเป็นพรหม และถ้าเขาอยู่ในอรูปฌานมันก็เป็นเรื่องของอรูปพรหม แต่ถ้าเขาอยู่ในธรรมชาติธรรมดาที่จิตกำลังปลื้มปิติอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่มันก็เป็นเรื่องของเทวะ มันเป็นภพชาติเกิดขึ้นให้เห็นตามความเป็นจริงในขณะที่กำลังมีโอกาสอยู่ต่อหน้ากันนี่แหละมันจะมีธรรมชาติอย่างนี้ให้ท่านเห็นตามความเป็นจริงว่าภพชาติมันมีอยู่ตามความเป็นจริงแต่มันอาศัยธรรมชาติธรรมดาจากการเกิดในจิตจะมีโอกาสเห็นตามความเป็นจริงว่าจิตของมนุษย์นี่แหละคือขุมพลังแห่งการสั่งสมภพชาติ การเกิดทุกคราที่เป็นทุกข์ร่ำไปเนี่ยธรรมชาติที่จะเป็นทุกข์ใหญ่ๆจากการเกิดมหาชาติใหญ่มันมาจากที่นี่ มันจะมีโอกาสเห็นภพชาติที่สั่งสมอยู่ที่นี่ mainframe ใหญ่ๆอยู่ที่นี่ memory ใหญ่อยู่ที่นี่ถ้าที่นี่ไม่บันทึกไว้ที่นั่นมันก็ไม่มี จะลบเหตุก็ลบจากที่นี่ลบจากเหตุจากข้างในฉะนั้นจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะบอกทุกท่านว่าธรรมชาติธรรมดาแห่งการเจริญสติการเจริญสมาธิมันจะพาให้ท่านไปเจอกับเรื่องที่ผมเจอ ไปมีโอกาสเห็นในเรื่องที่ผมเห็นไปสัมผัสกับเรื่องที่ผมสัมผัสจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะเน้นย้ำไปในกรณีที่ว่าการเจริญสติและการเจริญสมาธิ เพราะ2เรื่องนี้ถ้าท่านสั่งสมถูก มันสมดุลกันพอประมาณท่านจะมีโอกาสเจอในสิ่งที่ผมเจอเข้าใจในสิ่งที่ผมเข้าใจสัมผัสในสิ่งที่ผมได้สัมผัส จะได้ไม่ต้องมาสงสัยว่าคุณไปทำอะไรมาไปศึกษามุมไหนมาจึงได้เจอเรื่องประมาณนี้จึงได้กล่าวทำได้ประมาณนี้ปัญญาของผมเกิดจากการที่ลงมือปฏิบัติไปในส่วนของการเจริญสติและสมาธิ การศึกษาชนิดอื่นผมไม่ได้มี จบเท่ากันกับเพื่อนๆที่กำลังจบรุ่นเดียวกันในม.6 และผมก็ลงมือในการประพฤติปฏิบัติจากการได้อ่านบ้างนิดๆหน่อยๆพอเป็น guideline จากหนังสือวิสุทธิมรรคในเรื่องของกรรมฐาน40ก็เอาแค่นั้นและเอามาลงมือปฏิบัติ กรรมฐานทุกชนิดผมเอามาลงมือทำหมดจนในที่สุดมันก็ออกผลในตอนสุดท้ายว่ามันไม่ได้ผลอะไรสักอย่างเลยจนในที่สุดมันก็ไปเจอคำตอบในวาระสุดท้ายที่เราต้องไปเจอกับธรรมชาติแห่งการแลกตายแลกชีวิตอนุญาตให้มันตายมันเลยมีโอกาสเจอกับเรื่องบางเรื่องและขณะที่มีโอกาสสร้างเหตุสมดุลพอประมาณนี้แหละมันจะพาให้ท่านพลิก ธรรมชาติแห่งจิตไปสู่อีกเรื่องหนึ่งแทนที่มันจะไปเจอธรรมดาเข้าถึงธรรมดามันก็มีคุณอลังการทางจิตมีคุณอลังการทางจิตวิญญาณท่านสามารถเห็นเรื่องที่มันปราณีตได้ มันจะดีตรงนี้และมันก็จะเลิกสงสัยเรื่องภพภูมิภพชาติเลิกสงสัยอย่างไม่ต้องไปถามใครเพราะมันเห็นเอง เห็นตรงๆตามความจริงว่าคิดอย่างนี้เป็นอย่างนี้ คิดอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นถ้าไม่คิดมันไม่เป็นภพชาติพอคิดขึ้นมาปุ๊บมันเป็นภพชาติถ้าไม่ปลูกอุปทานเสริมเข้าไปภพชาติมันก็จางคลายไปเองพอมีอุปทานเสริมไปปุ๊บภพชาติตัวนี้มันก็กลายเป็นตัวเป็นตนธรรมชาติแห่งจิตวิญญาณมันเป็นตัวเป็นตนได้ในขณะที่ท่านคิดนั่นแหละ แค่คิดและมีอารมณ์ร่วมเป็นสุขเป็นทุกข์มันเป็นภพชาติขึ้นมาทันทีมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ท่านจะมีโอกาสเห็นเรื่องประมาณนี้ จึงสรรเสริญ2เรื่องนี้เป็นหลักผมพยายามกล่าวถึง2เรื่องนี้เป็นหลักเพราะท่านจะเจอในสิ่งที่ผมเจอ จะได้มีโอกาสเห็นในสิ่งที่ผมเห็นแล้วมันไม่ต้องสงสัยอะไรอีก มันจะจบทุกคำถามไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องแบกคำถามไปหาใครมันจะหมดทุกคำถามเมื่อท่านลงมือทำกรรมฐานทุกชนิดมันมีเหตุแห่งการเข้าถึงได้ด้วยง่ายๆด้วยไม่ใช่แค่การฟังแต่พยายามฟังและนำไปทำเมื่อทำเมื่อไหร่ทรรมก็จะปรากฏ ถ้าเรามีโอกาสทำคือลงมือปฏิบัติลงมือทำธรรมชาติแห่งความเป็นธรรมการบังเกิดแห่งธรรมก็จะปรากฏขึ้น แต่ถ้าไม่ลงมือทำเอาแค่ฟังธรรมชาติแห่งการปรากฏขึ้นแห่งธรรมที่เป็นธรรมาภิสมัยมันก็จะไม่ปรากฏ ธรรมาภิเษกอันยิ่งใหญ่อันโอฬารก็จะไม่ปรากฏธรรมะจะมีโอกาสปรากฏได้แจ่มชัดได้เฉพาะในกรณีที่ท่านลงมือทำอย่าไปคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นเองลอยมาเองมันต้องลงมือในการประพฤติปฏิบัติลงมือทำธรรมจะเกิดจากการลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำธรรมมันก็ไม่เกิด อย่าไปเสียเวลาตามหาตามไล่คำตอบจากที่อื่น ต้องลงมือเองปฏิบัติเองแล้วมันจะเจอเองธรรมชาติแห่งการเข้าถึงธรรม ธรรมชาติแห่งพอแล้ว ธรรมชาติแห่งการเข้าถึงธรรมมันอยู่ที่การลงมือทำเคล็ดลับมันอยู่ที่นั่นถ้าฟังอย่างเดียวไม่ลงมือทำมันก็ยังไม่เจอ พยายามทำและธรรมะจะเกิดขึ้นถ้าไม่ทำทรรมธรรมะมันก็จะไม่ปรากฏ อยากให้ตัวเองเป็นไปเพื่อความง่ายแห่งการเข้าถึงธรรมอย่าลืมสร้างเหตุด้วยการทำด้วยการลงมือปฏิบัติเจริญสติเจริญสมาธิถึงเวลามันก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัตินั่นเป็นคุณาลังการในเบื้องต้นคือจะมีโอกาสเห็นในสิ่งที่ผมเห็น สัมผัสในสิ่งที่ผมสัมผัส และได้มีโอกาสเลิกสงสัยในสิ่งที่ผมเลิกไปแล้ว และในกรณีต่อมา คุณาลังการในทางจิตมันจะเกิดขึ้นอย่างอลังการ ในกรณีที่ท่านสั่งสมเหตุพอประมาณมาประมาณนี้ ถ้าเป็นการเข้าถึงธรรมเบื้องต้นเป็นเหตุของโสดาบัน ท่านจะมีโอกาสเป็นโสดาบันชนิดที่เป็นในลักษณะของเอกพีชี คือเป็นผู้ที่มีโอกาสเกิดอีกครั้งเดียว มีกายอีกกายเดียวในส่วนที่เป็นมหากายมหาชาติ ถ้ามันตายจากกายนี้ไปในขณะที่ท่านถึงธรรมไม่นานถ้ามันมีโอกาสตายไปท่านจะมีโอกาสเกิดอีกครั้งเดียวเป็นเรื่องของเอกพีชีกลับมาเกิดอีกครั้งเดียวทั้งๆที่เป็นโสดาบัน มีคุณลักษณะไม่ต่างกับสกิทาคามี เป็นผู้ต้องมาเกิดอีกครั้งเดียว มันจะได้คุณสมบัติของสกิทาคามีมาถือไว้ในมือแต่อำนาจการละการสลัดคืนไม่มากเท่าสกิทาคามีเท่านั้นเอง แต่ปัญญามีไม่ต่างกัน หากอินทรีย์มีพอประมาณถ้าเป็นกรรมฐานชนิดอื่นท่านจะมีโอกาสเข้าไปถึงธรรมและมีโอกาสเกิดธรรมจักษุและจะเป็นไปเพื่อการเห็นอนัตตา และก็เห็นอนิจจังเห็นในส่วนของประมาณนั้นในเรื่องของไตรลักษณ์ชนิดนั้น แต่ถ้าท่านเน้นไปที่การเจริญสติและการเจริญสมาธิเป็นหลักมันจะมีโอกาสมาเจอกับธรรมชาติแห่งทุกขัง จะเป็นผู้เข้าถึงด้วยทุกขังเป็นพระทุกขังมันจะมีพระทุกขังพระอนิจจังและพระอนัตตาแล้วแต่ใครสร้างเหตุเจอใครที่มีโอกาสป่วยบ่อยหายใจติดๆขัดๆมันจะมีโอกาสไปเจอกับธรรมชาติของอนิจจัง จะมีโอกาสบรรลุจากการไปเจอธรรมชาติมันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงมันเจอแต่อนิจจังหากบางท่านเน้นย้ำไปที่การเจริญปัญญามันก็จะมีโอกาสไปเจอกับธรรมชาติของอนัตตา ธรรมชาติแห่งความไม่มีตัวไม่มีตนจะปรากฏชัดขึ้นมาเอง เมื่อเจอสิ่งนั้นแล้วค่อยไปเจอสิ่งอื่นแต่ถ้าท่านสั่งสมเรื่องการเจริญสติและการเจริญสมาธิ มันจะเป็นไปเพื่อการเห็นทุกขังพอเห็นทุกขังมันปรากฏชัดขึ้นมาแล้วธรรมชาติแห่งทุกข์มันดับพลึบไป วันนั้นท่านจะมีโอกาสเห็นตามความเป็นจริงจากทุกขังที่มันดับไปนี่แหละ ขณะทุกขังที่มันดับไปอนัตตาก็ปรากฏพลึบ แค่เห็นทุกขังมันจะไปเห็นอนัตตา อนัตตาจะสว่างโล่งโพลงขึ้นมาเป็นธรรมชาติธรรมดาแห่งความไม่มีอะไรเลยท่านจะเข้าใจตามความจริงว่าอนัตตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง และนักการเห็นอนัตตาที่เกิดขึ้นมันก็จะพาไปเห็นอนิจจัง เห็นทุกขังตัวเดียวไปเห็นอนัตตาและเห็นอนิจจัง มันจะไปด้วยกันทั้งหมดทั้งยวง คือแค่สั่งสมการเจริญสติการเจริญสมาธิมันจะพาให้ท่านไปเจอกับทุกขังอนิจจังและอนัตตาแต่ในขณะที่จะเจอไตรลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะเจอทุกขังเป็นหลักเจอทุกขังมันชัดที่สุด มันจะออกจากทุกข์ในธรรมชาติแห่งความเป็นทุกข์ที่มีทุกข์อยู่ทุกข์จะบีบคั้นบีบอัดตุ่ม ให้ท่านไปเจอธรรมชาติแห่งความไม่มีทุกข์ มันจะไปออกจากทุกข์จากผู้ที่กำลังมีทุกข์เป็นทุกข์ เจอทุกข์เป็นหลักเจอทุกข์เป็นเรื่องใหญ่และในที่สุดก็ออกจากทุกข์ไปได้จากความที่ทุกข์มันดับ พอทุกข์มันดับมันจะไปเจอกับอนัตตาต่อเพราะมันเป็นธรรมชาติธรรมดาแห่งทุกข์ที่ดับไปนี่ดับจากอุปทานที่มันดับแค่ดับอุปทานตัวตนมันก็ถูกดับไปด้วยในขณะที่ตัวตนถูกดับอนัตตามันปรากฏพลึบขณะที่อนัตตาปรากฏอนิจจังมันก็ สว่างโพลงขึ้นมามันก็จะเห็นตามความจริงมันมีแค่ทุกขังมีแค่อนัตตาและมีอนิจจังมันวนกันอยู่อย่างเงี้ยกฎไตรลักษณ์แค่เจอทุกขังอนิจจังและอนัตตาก็เจอด้วยมันมาด้วยกันทั้งหมดเลยเจอเรื่องเดียวเจอครบทั้ง3ตัวแม้บางท่านถ้าสั่งสมปัญญามาไปเจออนัตตามันก็จะกลับมาเจอทุกขังและอนิจจังอีกเหมือนเดิมมันจะสว่างถึงกันหมด ในกรณีบางท่านที่อาศัยป่วยออดๆอิดๆออดๆร่างกายไม่แข็งแรงออดๆแอดๆไปเรื่อยจนในที่สุดมันเจอแต่ความไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงขณะที่ไปเจอความไม่เที่ยงแล้วออกจากทุกข์ในความไม่เที่ยงนั้นมาได้ไปดับทุกข์ในส่วนนั้นได้มันจะมีโอกาสมาเจอกับธรรมชาติของทุกขังและอนัตตาเหมือนกันเป็นการเข้าถึงธรรมด้วยความไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงไปเจอแต่ความไม่เที่ยงจนสามารถดับทุกข์ชนิดนั้นจากเหตุแห่งความไม่เที่ยงนั้นได้แค่ไปเจอเรื่องนั้นธรรมชาติแห่งอนัตตาและทุกขังก็จะเจอเหมือนกัน มันวนเกื้อกูลกันอยู่ตลอดเจอหนึ่งเรื่องเจอทั้งหมด เจอทุกขังเจออนิจจังและอนัตตาเจออนิจจังก็จะเจอทุกขังและอนัตตาเจออนัตตาก็จะเจอทุกขังและอนิจจังมันจะวนกันอย่างนี้เป็นธรรมชาติธรรมดาแห่งการวนเจอกันแต่ขณะที่มีโอกาสสั่งสมสติและสมาธิเป็นหลักมันจะเจอทุกขังเป็นเรื่องใหญ่มันจะมีโอกาสทุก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 ทั้งโลกจะมารวมอยู่ที่ท่าน และในที่สุดมันจะออกจากทุกข์เมื่อออกจากทุกข์มาได้ก็เห็นตามความจริงอนัตตามันพรึบขึ้นมามันจะมีโอกาสเห็นและเข้าใจอนัตตาตามความจริงว่าเพราะไม่มีอุปทานตัวเดียว ทุกข์ก็ไม่มีเมื่อทุกข์ไม่มีอนัตตามันก็ปรากฏชัด ธรรมชาติแห่งอนัตตาท่านจะเข้าใจด้วยตัวท่านเองไม่ต้องมีใครมาอธิบายว่าอนัตตาคือความไม่มีอะไร ตอนนั้นท่านจะเข้าใจเองและความเป็นอนิจจังท่านก็จะเข้าใจโดยอัตโนมัติเช่นกันนี่คือคุณาลังการทางจิตจากการสั่งสมสติจากการสั่งสมสมาธิมันจะเป็นไปเพื่อความเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงเห็นโดยกระจ่างแจ้งไม่เป็นผู้แห้งแล้งในการเข้าถึงธรรม มันไม่ต่างอะไรกับเจโตวิมุตติในเบื้องต้นชนิดที่เป็นย่อยๆเล็กๆแต่ถ้ามีโอกาสสั่งสมอินทรีย์พอประมาณและสั่งสมต่อเนื่องเรื่อยๆมันจะมีโอกาสผลักดันให้ท่านไปเจอกับภาวะสุดท้ายเป็นอรหัตภูมิท่านจะมีโอกาสเข้าสู่อริยภูมิสุดท้าย แค่สั่งสมสติสั่งสมสมาธิมันจะไหลพรวดไปเลย สหธรรมิกผมที่มีโอกาสเจอกัน ท่านมีโอกาสเจริญสติเจริญสมาธิมาในลักษณะเดียวกันกับผม แต่ท่านปรารภต่อปรารภอย่างต่อเนื่อง ผมแค่เจอเรื่องนี้3เดือนต่อเนื่อง3เดือนมันไม่มีสุขมันไม่มีทุกข์อยู่3เดือนเวทนามันไม่มีอยู่3เดือนผมปรารภแค่นั้นแล้วผมก็ปล่อยมันเลย และในที่สุดมันก็ตีคืนมาให้ใช้ชีวิตโดยปกติธรรมดาว่าธรรมชาติตามความเป็นจริงว่ามันจะต้องเดินไปต่อ โดยได้มีโอกาสได้นำมรรคทั้งหมดมรรควิธีมาได้ใช้ตามความเป็นจริง บุคคลผู้ที่มีโอกาสได้ใช้มรรควิธีคือการเข้าไปเห็นธรรมก่อนและจะมีโอกาสได้นำมรรควิธีนั้นมาใช้ใช้เพราะอะไรใช้เพราะจะต้องไปดับทุกข์ใช้เพราะจะต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนต่างๆมันจะเอามาใช้ในกรณีต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนต่างๆไปมีสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นๆหรือสัตว์อื่นๆมันจะใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้เป็นทุกข์มันจะได้มีโอกาสเอาอริยมรรคมาใช้ในกรณีที่ไม่ถึงธรรมไม่บรรลุธรรมไม่มีธรรมจักษุมันก็จะไม่สามารถหยิบองค์ของอริยมรรคใดๆมาใช้ได้เลยเพราะมันไม่เห็นมันไม่มีมุมมองที่จะเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ของตนและคนอื่น แต่ถ้ามีโอกาสไปเจอมาแล้วเจอธรรมชาติความดับทุกข์แล้วมันจะรู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้ถ้าไปพูดไปคิดไปทำแล้วมันจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งตนเองทุกข์ทั้งคนอื่น มันจะมีวิธีอย่างไรที่จะไม่ให้เป็นทุกข์ตนเองและไม่ให้เป็นทุกข์คนอื่นมันก็มีแต่เรื่องของการใช้อริยมรรค ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิเห็นตามความเป็นจริงว่าสร้างเหตุอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราสร้างเหตุอย่างนี้มันจะเป็นไปเพื่อความเป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งเราทุกข์ทั้งเขาแล้วจะไปสร้างทำไม มันก็จะตัดออกไป และในเรื่องการดำริถ้าคิดอย่างนี้มันจะเป็นไปเพื่อตนเองทุกข์คนอื่นก็ทุกข์แล้วมันจะคิดทำไม มันก็จะวางออกไป ในกรณีของการทำงานการประกอบอาชีพหรือการมีความเพียรต่างๆมันก็จะเป็นไปโดยการไม่เบียดตนเองและไม่เบียดเบียนคนอื่นมันจะเป็นเรื่องความง่าย มันจะเป็นเรื่องความง่ายเป็นมุมมองของความง่ายที่พยายามไม่เบียดเบียนทั้งตนและคนอื่น มุมทั้งหมดมันจะเป็นไปเพื่อการไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นแค่นั้นเองธรรมชาติธรรมดาแห่งอริยมรรคมันจะถูกนำมาใช้เพื่อให้เกี่ยวข้องกับคนอื่นโดยไม่ต้องไปเป็นทุกข์ เป้าหมายมันมีอยู่แค่นั้นและบุคคลใดที่ใช้ชีวิตชนิดที่ไม่ค่อยเป็นทุกข์ไหลต่อเนื่องกันอย่างเป็นกระแสเดียวกันมันก็จะไหลไปสู่กระแสแห่งพระนิพพาน มันก็จะไหลและลาดเอียงไปสู่กระแสของพระนิพพานอันเป็นมหาสมุทรใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้ามันจะเป็นเหตุธรรมดาแห่งความเป็นอย่างนี้เจออย่างนี้และลาดเอียงไปและไหลไปสู่ธรรมชาติแห่งพระนิพพาน กลไกมันจะไหลไปจากธรรมชาติแห่งการรักษาไม่ให้ใจของตนเองมีสุขหรือมีทุกข์และพยายามที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เกิดสุขหรือเกิดทุกข์เกินประมาณ ความง่ายในการเข้าถึงในการรู้แจ้งมันจะเกิดขึ้นจากการเจริญสติจากการเจริญสมาธิ แค่ทำ2เรื่องนี้มันจะเป็นไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นเองท่านจะมีโอกาสได้เห็นอย่างที่ผมเห็นท่านจะมีโอกาสสัมผัสอย่างที่ผมสัมผัสและจะเข้าใจอย่างที่ผมกำลังเข้าใจอยู่ การกล่าวธรรมท่านจะสามารถกล่าวได้ไม่ต่างกับผมเพราะมันเป็นคุณาลังการทางจิตที่เกิดจากการสั่งสมสติและสมาธิ ทำแค่2เรื่องนี้เป็นหลักท่านจะมีโอกาสเจอชนิดที่ผมเจอทุกกรณี แต่ทั้งหมดนั้นมันก็แค่ประสบการณ์ส่วนตัวเป็นเหตุปัจจัยที่เป็นไปตามเหตุอันพอจะพึงทำได้ เกิดจากความขี้เกียจที่จะไปหยิบหลายๆเรื่องหลายๆกรณีมาใช้ จึงหยิบแค่2กรณีสติและสมาธิปาโรแค่นั้นมันก็เลยให้ผลประมาณนั้นออกเหตุประมาณนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วพระศาสดาทรงสรรเสริญกรรมฐานชนิดหนึ่ง ทรงสรรเสริญทรงยืนยันและทรงบัญญัติและพร้อมตรัส ยืนยันด้วยพระองค์เองว่าพระศาสดานี่แหละ มีโอกาสได้บรรลุอนุตตรธรรมสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยกรรมฐานชนิดหนึ่งคืออานาปานสติ ถ้าเราไปมีโอกาสใช้อานาปานสติ มันก็จะมีโอกาสเข้าถึงธรรมอย่างที่พระองค์ทรงเข้าถึง พระศาสดายืนยันเองอ้างอิงเองลองไปใช้ดูแล้วมันจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้น เพราะแม้ในส่วนที่ผมหยิบทั้งการเจริญสติและการเจริญสมาธิมา มันก็ยังมีโอกาสไหลไปรวมลงในกรณีเดียวกัน กรรมฐานทุกชนิดฝึกมาหมดทุกทาง ทำทุกวิธีอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับกรรมฐานทุกๆชนิดในกรรมฐาน40ผมทำมาเกือบหมดแต่มันไม่มีอะไรให้ผลเลย ในวันที่มันจะให้ผลมันไหลไปสู่กรณีแห่งอานาปานสติ วันที่มีโอกาสอนุญาตให้มันตายนั่นแหละมันจะมีโอกาสไปเจอกับกรรมฐานชนิดที่เป็นกรรมฐานเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันจะมีโอกาสเจอกับเรื่องเรื่องเดียวคืออานาปานสติกรรมฐานที่ทำมาทุกชนิดเป็นอันยกเลิกเพิกถอน มันหายไปเองโดยอัตโนมัติ พอมีโอกาสไปเจอกับธรรมชาติในการสลัดคืนสิ่งเดียวที่จะปรากฏชัดที่สุดคืออานาปานสติเพราะสิ่งนี้คือปัจจุบันธรรม มันจะมีโอกาสอยู่เฉพาะกับปัจจุบันธรรมและปัจจุบันธรรมมันก็อาศัยเหตุจากสัมปชัญญะ สัมปชัญญะการรู้สึกตัวทั่วพร้อมตื่นตัวรู้พร้อมเมื่อมันตื่นตัวรู้พร้อมมันไม่ได้รู้อะไรมันรู้เฉพาะในปัจจุบันรู้เฉพาะในลมหายใจมันไม่ได้วิ่งไปข้างนอก ในขณะที่ลมหายใจปรากฏอยู่มันจะรู้อยู่แค่นี้ เรื่องอื่นมันไม่ไปเลยมันไม่มีจิตส่งออก มันจะไหลมารวมในที่เดียวกันหมดมันไม่มีอะไรที่ต้องส่งออกเพราะมันกำลังดูอยู่ข้างในว่ามันคืออะไร เพราะมันไม่มีอะไรดีเท่ากับสิ่งที่กำลังอยู่ข้างใน มันดีที่สุดคือสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ดำรงอยู่ในปัจจุบันมันเป็นธรรมชาติแห่งความไม่มีทุกสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดมันจะไม่วิ่งออกไปหาข้างนอก กระแสวิญญาณที่ส่งออกไปมันดับหมด มันเหลือสิ่งเดียวคือเหลือข้างในเหลือธรรมชาติแห่งการไตร่ตรองพินิจพิจารณารู้ตามความจริงว่านี่คืออะไรมันกำลังศึกษาของมันอยู่ เป็นผู้เข้าสู่กระแสแห่งการศึกษา สิกขติบทแห่งการศึกษาในภายในมันก็จะเกิดขึ้นเสขปฏิปทามันก็จะเกิดขึ้นเวลานั้นมันจะเป็นไปเพื่อการศึกษาจากข้างในศึกษาจากใจที่กำลังดูอยู่ในธรรมชาติแห่งความเป็นอย่างนั้นอยู่ มันไปเจอกับธรรมชาติแห่งความไม่มีทุกข์มันก็ดูสิ่งนั้นสิ่งเดียวอยู่มันจะไม่วิ่งออกไปข้างนอกนี่คือสิ่งที่มันแปลกและอัศจรรย์ที่สุดการศึกษาที่ไหนที่มีอยู่เป็นอยู่ในข้างนอกมันจะไหลมารวมกันหมด ถ้าท่านศึกษาถูกการศึกษาที่ถูกต้องคือดูที่จิตที่ใจที่มันกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ นั่นคือการเป็นนักศึกษาที่แท้จริงการที่ไปศึกษาข้างนอกมันไหลไปเรื่อยไหลไปตามเหตุมันไม่จบ แต่พอมีโอกาสไหลรวมมาอยู่ที่ข้างในมันเป็นไปเพื่อความจบ มันไม่มีอะไรที่จะต้องไปแสวงหามันกำลังเป็นไปเพื่อความสิ้นภพสิ้นชาติเป็นไปเพื่อความสิ้นปัญหาสิ้นความลังเลสงสัยเป็นธรรมชาติธรรมดาแห่งความไม่มีอะไรต่อมันจะค่อยดูและศึกษาไปเรื่อยจนกว่ามันจะหมดเหตุปัจจัย ธรรมชาติแห่งกรรมฐานที่ชัดเจนที่สุดคือจะไหลไปรวมลงที่อานาปานสติอยู่ดีถ้าท่านไม่อยากเสียเวลาเยินเยอะอยู่นานใช้อานาปานสติ อันเป็นกรรมฐานของพระศาสดาที่ใช้ในวันที่กำลังจะตรัสรู้ และแม้ขณะที่ตรัสรู้แล้วบรรลุอนุตตรธรรมสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านยังทรงอยู่ในวิหารธรรมอันเป็นอานาปานสติมีอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรม ฉะนั้นอย่าเสียเวลามองข้ามซึ่งอานาปานสติถ้าจะใช้ให้ถูกให้แม่นให้ตรงเป้า ใช้อานาปานสติเรื่องเดียวทุกอย่างจบหมด เพราะกรรมฐานทุกชนิดถึงวันแห่งความสำคัญแห่งการเข้าถึงธรรมแห่งวันที่มีโอกาสเกิดธรรมจักษุมันจะไหลไปรวมอยู่ที่อานาปานสติ เพราะฐานหลักๆมันอยู่ที่นั่นอยู่ที่สัมปชัญญะเมื่อมีสัมปชัญญะมันไม่วิ่งไปไหนมันจะอยู่ที่ลมหายใจเพราะลมหายใจคือสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดในขณะที่ยังใช้ชีวิตอยู่มันยังมีโอกาสหายใจเข้าหายใจออกมันจะรู้อยู่แค่นี้สิ่งที่มีโอกาสสำคัญที่สุดปรากฏชัดที่สุดตอนนั้นคือลมหายใจลมหายใจคือปัจจุบันธรรมปัจจุบันธรรมคือความไม่มีทุกข์ ตอนนั้นกรรมฐานทุกอย่างจะไหลมาที่อานาปานสติหายใจเข้าหายใจออกมันเหลืออยู่แค่นั้น จะเจริญกรรมฐานชนิดนี้มาจะเก่งกรรมฐานชนิดต่างๆมาแต่ยังไงมันก็ต้องไหลลงสู่ อานาปานสติมันจะค่อยๆตัดเหตุออกไปจนในที่สุดเหลือแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกอานาปานสติคือสิ่งที่ดีที่สุดสาธุครับ